ข่าวดังสื่อนอกร่วมยินดี ปอยสาวข้ามเพศที่สวยที่สุดของไทยประกาศวิวาห์สื่อต่างประเทศอย่างเดอะสตาร์ร่วมแสดงความยินดีกับปอย ตรีชฎา นางแบบนักแสดงชาวไทย ผู้เคยถูกเสนอชื่อเป็นสาวข้ามเพศที่สวยที่สุดในประเทศไทย ได้ประกาศหมั้นในโซเชียลมีเดีย โดยประเด็นข่าวดังกล่าวได้โพสต์ว่าเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ได้แชร์รูปถ่ายคู่รักในอ้อมกอดแสนโรแมนติก พร้อมอวดแหวนที่ประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่เหลียนเหอโจโป หนังสือพิมพ์รายวันของจีนรายงานว่าคู่หมั้นของเธอเป็นนักธุรกิจชาวไทย ผู้มั่งคั่งที่รู้จักกันในชื่อโอ๊คและครอบครัวของเขาเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรม ปอยชื่อเต็ม ตรีชฎาเพชรรัตน์รู้จักโอ๊คมา 2 ปีแล้ว เพราะเขาเป็นพี่ชายของเพื่อนเธอ พวกเขาเรียนโรงเรียนเดียวกันด้วยมีรายงานว่างานแต่งงานของทั้งคู่จะมีขึ้นในวันที่ 1 มีนาคม 2023 สำหรับปอย ตรีชฎา เธอชนะการประกวดนางงามข้ามเพศ Miss International Queen ในปี 2014 และยังแสดงในภาพยนตร์ฮ่องกง เช่น The White Storm 2013 และ From Vegas to Macau 2 2015